ครอบครัวของฉันมีฐานะยากจนมากสามีของฉันที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ลูกเกิดมาได้แค่1 ปี จากนั้นฉันก็เลยต้องรับหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หาเงินเลี้ยงลูกแค่คนเดียว นี่ลูกของฉันก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ค่าใช้จ่ายคงเยอะมาก บางครั้งฉันก็เครียดมากเลย จนไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนมาเลี้ยงลูก แต่มีสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ก็คือ ขยันทำงานให้มากที่สุด ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่เป็นไร ขอแค่ลูกฉันมีเงินเรียนหนังสือก็พอ แม่จ๋า อ้าวมิวกี้มาพอดีเลยลูก แม่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แม่ว่าจะถามลูกว่าเปิดเทอมวันไหน อาทิตย์หน้าจ้ะ แล้วอุปกรณ์การเรียนต่างๆล่ะลูก มีอะไรขาดเหลือหรือเปล่า ไม่มีจ้ะแม่ จริงเหรอลูก อย่าโกหกแม่นะ ถ้ามีอะไรขาดเหลือลูกต้องบอกแม่ แม่จ๋าหนูว่าหนูจะไม่เรียนแล้ว อ้าวทำไมล่ะลูก ครอบครัวเราก็ไม่ได้รวย หนูอยากออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำงานหาเงินมากกว่า หนูไม่อยากให้แม่ต้องเหนื่อยส่งเสียหนูเรียนแบบนี้อีกแล้ว แม่ไม่เหนื่อยเลย แม่ส่งเสียลูกเรียนไหวนะ ลูกไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรอก มันไม่ใช่เรื่องของเด็ก กลับไปตั้งใจเรียนเถอะ ส่วนเรื่องหาเงินปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่เอง แต่ว่าแม่คะ หนูทนเห็นแม่เหนื่อยไม่ได้อีกแล้ว แม่ต้องอดทนทำงานหามรุ่งหามค่ำ ต้องอดหลับอดนอนก็เพื่อหนู แม่ไม่เคยได้นอนเต็มอิ่มเลยสักวัน ถ้าแม่เป็นอะไรไปแล้วหนูจะอยู่ยังไง แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก แม่เป็นคนทำให้ลูกเกิดมา ไม่ว่าระหว่างทางจะลำบากแค่ไหน แม่ก็ต้องเลี้ยงดูลูกให้ได้ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะลูก มีคนมาจ้างให้แม่ไปถอนหญ้า ให้หนูไปช่วยไหมจ๊ะแม่จะได้เสร็จเร็วๆ แม่จะได้รีบกลับมาพักผ่อน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก นี่ก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว ตั้งใจอ่านหนังสือเถอะ ก็ได้จ้ะสำหรับแม่ของฉันแล้ว เพื่อลูกเขาทำได้ทุกอย่างเลย ต่อให้ฝนตกฟ้าร้องแดดร้อนแค่ไหนเขาก็สู้ เพื่อให้มีเงินมาส่งเสียฉันเรียน พอรับจ้างทำความสะอาดบ้านตอนกลางวันเสร็จ ตอนกลางคืนแม่ก็ไปรับจ้างล้างจานต่อ กว่าแม่จะกลับก็นู่นตี 2ตี 3พอตี 5แม่ก็ต้องตื่นเพื่อไปทำงานต่อ เราสงสารแม่จังเลย แม่นอนน้อยติดต่อกันแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้ว มิวกี้แม่กลับมาแล้วจ้ะลูก งั้นแม่รีบไปพักเถอะจ้าจ้าลูกแม่ก็รู้สึกเหนื่อยมากเลย พรุ่งนี้แม่ต้องตื่นเช้าอีก งั้นแม่ไปนอนแล้วนะ ไหนแม่บอกว่าจะตื่นเช้าไง นี่9 โมงแล้วนะทำไมแม่ยังไม่ตื่นอีก แม่จ๋าแม่วันนี้แม่ไม่ไปทำงานหรอ แม่ทำไมแม่ถึงตัวแข็งทื่อแบบนี้เนี่ย แม่จ๋าแม่ตื่นสิ <laughs> แม่ฉันเสียแล้วทุกคน หมอบอกว่าแม่ของฉันพักผ่อนน้อยติดต่อกันเป็นเวลานานหลายปี ร่างกายจึงรับไม่ไหว สุดท้ายก็เลยหัวใจวายตายแบบนี้